แรนดอมวันนี้นะคะ จะมาในหัวข้อที่ว่าเมื่อไหร่เขาจะใจอ่อนนะคะ เป็นคำถามที่แบบเก็บตกมาจากลูกดวงนะคะ คือมีเรื่องทะเลาะกันหรือว่าไม่คุยกันนะคะ ก็เลยจะมาถามไพ่ว่าเมื่อไหร่เขาจะใจอ่อนนะคะ คือตอนนี้เขาอาจจะแบบว่าไม่อ่านแชทโทรไปไม่รับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาถามไพ่กันดูนะคะทำจิตนิ่งๆนะคะ แล้วก็นึกถึงหน้าคนคนนั้นเลยค่ะ นึกถึงหน้าคนคนนั้นเลยค่ะ เมื่อไหร่เขาจะใจอ่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาถามไพ่กันดูนะคะ อ่า นึกถึงเราใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เลยนะคะ เมื่อไหร่เขาจะใจอ่อน เร็วๆนี้ค่ะ ตอนนี้อารมณ์เขาดีขึ้นแล้ว ตอนนี้อารมณ์เขาดีขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้เขาเริ่มมีความรู้สึกที่ผ่อนคลายมากขึ้นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะทะเลาะกันหรือไม่พอใจหรืออะไรทั้งสิ้น ตอนนี้คือเริ่มผ่อนคลายลงแล้ว ผ่อนคลายลงแล้ว แล้วเมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่จะใจอ่อน จริงๆก็ใจอ่อนแล้วล่ะ จริงๆก็ใจอ่อนแล้วล่ะ แต่เหมือนแบบว่าสงวนท่าที สงวนท่าทีอยู่ หรือบางทีก็แบบเขินหรือเปล่านะ จริงๆก็ใจอ่อนแล้ว คิดถึงเราด้วย จริงๆคือใจอ่อนแล้ว คิดถึงแล้ว คือเหมือนกับรอให้เราเป็นคนเปิดก่อนอะรอให้เราเป็นคนง้อ รอให้เราเป็นคนเปิดก่อนอะเออ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เราต้องเป็นฝ่ายไปง้อแล้วแหละ คือจริงๆแล้วเราอาจจะมีความรู้สึกว่า เออ ก็ง้อทุกวันนะ ก็ตามแบบตามเที่ยวถาม ตามส่ง ตามแชทอยู่ตลอด แต่ก็รู้สึกว่าไม่ใจอ่อน แต่จริงๆแล้วคือใจอ่อนแล้วล่ะ แต่เขาสงวนท่าทีนะคะ อ่ะ แล้วเอาแบบชัดๆเลย เอาแบบชัดๆเลยว่าแล้วเมื่อไหร่นะ คืออีกนิดนึงแล้วกันนะคะ อีกไม่นานละกันเนาะ เพราะไพ่ไม่ได้ขึ้นมาเป็นตัวเลขแบบชัดเจนนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะ ก็คือตอนนี้ทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้ว คุณอาจจะต้องตามตามง้ออีกสักนิด สักนิดนึง คำว่านิดนึงของคนเราไม่เท่ากันนะคะ บางทีหนึ่งวันคือนิดนึง บางทีอาทิตย์นึงก็นิดนึงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใช้ใช้คอนเซ็ปต์ที่ว่าอีกนิดนึงละกันนะคะ ในเมื่อตามง้อมาแล้วนะคะ ก็อีกสักนิดนึงนะคะ คือตอนนี้ทุกอย่างมันผ่อนคลายหมดแล้ว ทุกอย่างมันผ่อนคลายหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสนะคะ ที่เขาจะใจอ่อนนะคะ อีกนิดนึงค่ะ หลังจากที่ทวงถามทวงตื้อมาจนรู้สึกเหนื่อยแล้วนะคะ เพราะตอนนี้ก็บอกได้เลยว่า อีกนิดนึงละกันนะคะ พยายามนะคะ ในเมื่อเราอยากเราอยากไปกับเขาต่อนะคะ ก็ต้องพยายามอีกนิดนึงนะคะ อีกนิดนึงใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ นี่เป็นการแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงหรือตรงแค่บางส่วนนะคะ ก็เอาสิ่งที่ไพ่บอกไปดูกับความเป็นจริงนะคะ ว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรือตรงบางส่วน ก็นำไปพิจารณากันดูนะคะ กดหัวใจให้กันนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆให้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ